แม่นจ้ะก็ไปตามหาลูกคิดถึงลูกอยู่
พ่อเขาบอกว่าพ่อเขามาตามเอาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาตามเอาไป
ไม่ญาติไปแม่ก็คิดถึงเขาอยู่ ตอนนั้นเลิกกับพ่อน้องได้8 เดือน
อืม
น้องได้8 เดือนนี่แหละ
อืม
แม่ก็เอาน้องมาที่บ้านเนี่ยมาไว้กับน้องสาว กับยาย
อืม
ทีนี้พ่อเขาก็มาตาม
อืม
เอาแม่ก็ ไปทำงานกรุงเทพพ่อเขาก็มาหาลูกก็มา
มาอยู่อาทิตย์หนึง มาอยู่อาทิตย์หนึง
อยู่อาทิตย์หนึ่ง
อยู่กับลูกได้อาทิตย์หนึ่ง
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาก็มาอุ้มลูกไปน้องสาวก็ไปตามกับแม่กับยายยายเสียแล้ว
อืม อื
ก็ไปตามที่บขส.
มๆๆๆ
แต่ตำรวจเจ้าน้องก็ตำรวจไปอะไรไป
อืม
แต่
เขาช่วยเราไม่ได้
เขาก็ช่วยไม่ได้น้อง
<laughs> เขาบอกว่าเป็นอะไรกันบอกเป็นน้า
เป็นแค่น้อง ช่วยไม่ได้
เป็นน้าไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาหลานไว้
อ๋อ
เมื่อก่อนอยู่กับยายอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ
จ้ะ แต่แม่ก็เคยแบบว่าน้องเป็นอิสลามเนาะแม่ก็เคยตั้งจิตอธิษฐานตอนนั้นพ่อป่วย ก็เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ก็คือจะยกลูกให้เป็นทางอิสลามอย่างเงี้ยแม่ก็เลยแบบ ตัดใจว่าลูกคง ไปทางนั้นก็เลยยกให้เขาไปก็เลยไม่ไปติดตามลูกอีกเลยอย่างเงี้ย
อืม เห็นว่าจ้ะ
แต่พ่อ เขาก็รักลูกเขา
ใช่ๆๆๆ
ย่าก็รักลูกเขามากเงี้ยแม่ก็เลยแบบว่าอุ่นใจว่าย่าก็เลี้ยงลูกดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทางนี้ก็เลย ต้องปล่อยให้พ่อเขาไปพ่ออ้อมผืนนึง
อืม
มั้งกับนม
เก็บนม
มั้งขึ้นรถทัวร์ไป
อืม
จ้ะนั่นก็ได้ข่าวเขาตอน 7-8 ขวบ
จ้า
พี่สาวมาพูดให้ฟังว่าหลานไปหาที่บางบัวทอง นั่นแหละ ว่าลูกไปตามหามันตามเหมือนแม่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินข่าวก็ดีใจอย่างเงี้ย ก็เคยไปตามหาลูกตอนนั้นอยู่ไปทำงานอยู่ชนแถวบางบัวทอง
อืม
แต่ไปแล้วก็เห็นบ้านไม่มี
กันอยู่นี่แหละอยู่บ้านนี่แหละ
ไม่รู้จักคือเขา
นี่มาแล้วไปใช้หนี้แล้วว่ามาแล้ว
ทำนาทำบ้านจัดสรรอะไรหมดแล้วอะไปถามเขาเขาบอกว่าย้ายไปไหนไกลอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเราก็ไปตามหาลูกเหมือนกันอืม
ใช่ ก็คิดอยู่ป่านนี้ลูกโตแล้วลูกมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คิดถึงแม่ตลอด
จะไม่เคยทิ้งลูกเลย แต่อันนี้สุดวิสัยพ่อเขามาขโมยไป คือบอกว่าแม่คิดถึงลูกนะแม่ไม่เคยลืมลูกเลย
อ๋อ
แม่จะมีโอกาสแม่จะไปหา
พรุ่งนี้ไปทำงานไหม
พรุ่งนี้แม่ไปทำงาน
เหรอกำลังว่าจะบอกให้ลูกชายมาหาอยู่พอดีลางานได้ปะเนี่ย
เขาจะมาได้ไหม
เขาพร้อม
นะ แม่มาลาได้หยุดได้อยู่
ลาได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเต้ย confirm กับแม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวโทรว่าทางโน้นพร้อมมาหาหรือเปล่า ถ้าพร้อมปุ๊บเดี๋ยวเรา
ค่ะ
เอามาเจอกันที่ไหนดี ที่นี่
ที่บ้านแม่หลังนู้น
ใช่บ้านที่พ่อตรงนั้นไหมบ้านพ่อเทียมไหม
อันนั้นบ้านตานี่บ้านแม่หลังติดกันเนี่ย
บ้านตา เหรอ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลูกชายมาตอนแรกแม่บอกว่าที่ผืนนี้แม่ว่าเก็บไว้เขาฝั่งตรงนั้นน่ะ
อ๋อ จะเก็บให้เขา แล้วยังได้อยู่ไหมตอนนี้
ได้แม่แบ่งก็ปลูกบ้านเอง
ไอ้ยา สุดยอดสุดยอด
แม่ก็บอกถ้าเขามาอยู่กับแม่ก็จะทำที่แบ่งปลูกบ้านให้เขา
โอ้
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า